เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้เองนะคะก็เป็นการประชุมระหว่างคณะ IOT กับทางรองแม่ทัพภาคที่สองนะคะที่ได้ ชี้แจงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่กองทัพภาคที่สองอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งการลงพื้นที่ของ IOT ในครั้งนี้เนี่ยก็ถือเป็นครั้งที่สองที่ลงพื้นที่มาในพื้นที่ของกองทัพภาคที่สองแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้ก็เตรียมที่จะลงพื้นที่ไปที่ช่องบกนะคะซึ่งหัวหน้าคณะ IOT เนี่ยก็ย้ำนะคะว่าการลงพื้นที่ของ IOT นั้นนะคะไม่ได้มาเพื่อชี้ว่าฝ่ายใดผิดแต่ว่ามาเพื่อที่จะสังเกตการณ์แล้วก็ดูข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นค่ะแล้วก็ทาง IOT เองก็ยังคงรอผลการประชุม อาร์ บี ซี และ จี บี ซี ของไทยค่ะ เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้านะคะซึ่งช่วงเช้าวันนี้กองบัญชาการกองทัพไทยพร้อมคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวหรือว่า IOT จากสามประเทศนะคะก็ประกอบด้วยบรูไนมาเลเซียสิงคโปร์รวมสี่นายนะคะก็นำโดยพลจัตวาซัมซุนผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียประจำประเทศไทยในฐานะหัวหน้าคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวหรือ IOT นะคะก็ได้เดินทางมาที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิ์ประสงค์แห่งนี้นะคะเพื่อที่จะรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ในพื้นที่ของกองทัพภาคที่สองโดยมีรองแม่ทัพภาคที่สองนะคะเป็นผู้บรรยายสรุปสถานการณ์ก่อนที่จะลงพื้นที่ช่องบกในช่วงบ่ายวันนี้นะคะซึ่งการรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์นั้นนะคะวันนี้ก็ใช้เวลากว่าสองชั่วโมงเลยทีเดียว ซึ่งก็มีการชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของกองทัพภาคที่สองนะคะโดยพลจัตวาซัมซุนเนี่ยก็บอกด้วยนะคะว่าวันนี้เนี่ยก็ได้ข้อมูลอัปเดตจากกองทัพภาคที่สองอย่างครบถ้วนและก็ในวันพรุ่งนี้แล้วก็รวมไปถึงช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยก็จะเป็นการลงพื้นที่ไปดูสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็จะมีการให้สัมภาษณ์หลังจากที่ดูข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้วอีกครั้งหนึ่งซึ่งคณะ IOT เองนะคะก็ยังคงตั้งตารอผลการประชุม อาร์ บี ซี ของกองทัพภาคที่หนึ่งและกองทัพภาคที่สองนะคะรวมถึงผลการประชุม จี บี ซี ด้วยและก็มองด้วยนะคะว่าสถานการณ์ในขณะนี้ก็มีความเป็นพลวัตพอสมควรโดยย้ำว่าคณะสังเกตการณ์ ของประเทศไทยหรือว่า IOT ของไทยเนี่ยนะคะก็จะทำหน้าที่สังเกตการณ์แล้วก็นำข้อเท็จจริงที่รวบรวมได้ไปรายงานให้กับหน่วยเหนือได้รับทราบและหลังจากนั้นนะคะตามขั้นตอนหน่วยเหนือก็จะมีการพูดคุยกันสุดท้ายนะคะก็จะไปจบลงกันที่การพูดคุยทวิภาคีระหว่างไทยกัมพูชาค่ะโดยทางหัวหน้าคณะ IOT ยืนยันด้วยนะคะว่าการลงพื้นที่ของ IOT ทั้งฝั่งของไทยแล้วก็ทั้งฝั่งของกัมพูชาไม่ได้มาเพื่อกล่าวหาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งว่าเป็นฝ่ายผิดนะคะแต่มาเพื่อสังเกตการณ์และก็มาดูข้อเท็จจริงค่ะ
By the uh, Second Army Area and the First Army Area, and then follow on by the G B C. Okay, uh, that's all from now. I'll give you uh, the a comprehensive report to you all uh, after we observe tomorrow.
นะคะก็ได้ข้อมูลอัปเดตจากกองทัพภาคที่สองเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งก็เป็นข้อมูลที่ครอบคลุมแล้วก็ครบถ้วนค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้บ่ายแล้วก็พรุ่งนี้นะคะ ก็จะได้ลงพื้นที่ไปดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็จะให้สัมภาษณ์กับพี่ๆนักข่าวอีกทีหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็สำหรับเอ่อณตอนนี้นะคะก็ทางทางคณะ IOT ค่ะ ก็ยังตั้งตารอคอยถึงผลการประชุมของ อาร์ บี ซี โดยเรียงจากกองทัพภาคที่สอง ทัพภาคที่หนึ่งนะคะ รวมถึงการประชุม จี บี ซี ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
With the I O T, uh, we observe, we get the facts, we send a report to the higher authority to analyze and let the higher, higher the, the bosses discuss, and we come out under the bilateral where the G B C, the bilateral discussion between, bilateral meeting between the Thai and Cambodia. All right?
ค่ะ ก็เดี๋ยวทางคุณแซมนะคะ ก็จะให้สัมภาษณ์อีกทีหนึ่งพรุ่งนี้เกี่ยวกับสถานการณ์นะคะ ก็ก็จริงๆก็รู้ว่าสถานการณ์เนี่ยมันก็มีแบบความเป็นพลวัตพอสมควรนะ
We are here to observe, to give the facts, to tell the facts, what is the issue all about. That is the most important. Correct? Thank you.
ค่ะ แล้วก็ท้ายที่สุดนะคะ ก็ก่อนที่จะแยกกันไปนะคะ ก็จะขอยืนยันว่าทางคณะผู้สังเกตการชั่วคราวทั้งฝั่งไทยแล้วก็กัมพูชาค่ะ เราไม่ได้มาเพื่อว่ากล่าวหาว่าฝ่ายใดผิด แต่ว่าเรามาเพื่อสังเกตการณ์แล้วก็มาเพื่อดูถึงข้อเท็จจริงค่ะ
สำหรับการลงพื้นที่ในวันนี้นะคะก็เพื่อรับทราบข้อเท็จจริงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตามบันทึกข้อตกลงจากผลการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ จี บี ซี ไทยกัมพูชาโดยครั้งนี้นะคะก็ถือเป็นครั้งแรกที่คณะ IOT นั้นจะลงพื้นที่ไปที่ช่องบกในช่วงบ่ายวันนี้นะคะตั้งแต่ฐานปฏิบัติการเนินห้าร้อยสามเหลี่ยมมรกตและบริเวณต้นพญาสัตบรรณซึ่งเป็นจุดที่ทหารเหยียบกับระเบิดหรือตรวจพบทุ่นระเบิดนะคะและถือเป็นจุดเปราะบางหลักอีกหนึ่งจุดบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่เคยเกิดเหตุปะทะกันก่อนหน้านี้นะคะของทั้งสองประเทศ แล้วก็ก่อนหน้านี้เองนะคะทางคณะ IOT เนี่ยก็เคยลงพื้นที่ที่ช่องอานม้าในพื้นที่ของอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีมาแล้วหนึ่งครั้งเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ขณะที่ชาวบ้านโนนสูงตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนเนี่ยนะคะซึ่งอยู่ใกล้ชายแดนฝั่งช่องบกเนี่ยเขาก็บอกด้วยนะคะว่าการลงพื้นที่ของ IOT ในวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่จะได้มาเห็นข้อเท็จจริงของทางฝั่งไทยค่ะ
ถ้าเขามาก็ให้เขาเห็นก็ดูก็ดีนะครับ น่าจะดีนะ ดีครับ เพราะว่าเขาให้เห็นว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงที่ที่ช่องบกเราไหมครับเขาบอกเขายังไม่เคยมาสักทีกลับไปที่ช่องกันมาเขาบอกยังไม่เคยมา ก็ดีนะครับ เพราะว่าดีนะเขาดูว่าเออมันเป็นยังไงนะครับ น่าจะดีนะครับ
มองว่าจะได้เห็นข้อเท็จจริงอะไรอย่างนี้ไหม
เห็นดีด้วย ใช่ใช่ใช่ครับ ส่วนมากเขาเขาจะมาดูเก็บข้อมูลของพวกเรานะครับ ไปดูว่ามันจะยังไงล่ะ มันเป็นความจริงไหมใช่ไหมเออจริงไหมอย่างเงี้ยเหมือนกับเป็นมันพูดไหมนะครับนะครับ ก็ ก็อยากให้เขามาดูนะครับ ตรงนี้แหละครับ เป็นความจริงไหมนะครับ ถ้าเขามาก็ให้เขาเห็นก็ดูก็
โดยการลงพื้นที่ของ IOT ในวันนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยจะไปที่ช่องบกของจังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะ ช่วงเช้าก็จะมีการเดินทางไปที่จุดควบคุมเชลยศึกนะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ก่อนที่จะไปช่วงบริเวณพื้นที่ช่องสายตะกูด้วยนะคะ เพื่อที่จะไปรับฟังข้อเท็จจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นค่ะ อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ